สวัสดีครับ นุกดอยสุเทพครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฌอเเตมค่ะ
เฌอเเตมดอยสุเทพแล้วครับ <laughs> ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับอ่า แล้วก็ได้เวลาที่เราต้องไลฟ์แล้วนะครับ
เสียงดัง
เอาไลฟ์ ใช่เราไม่มีไมค์ไง อ้าวตอนนี้เราไลฟ์นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
วันนี้ที่จัดงานให้ผมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้า
อ่ะ
คนคนสามแสนคนโอ้โห
ในช่วงนี้สนุกสนานด้วยกันนะเจ้า
โอ้สามแสนนะ ครับไปครับไปครับ
ฝากฝากตี้ไลฟ์ต่อ
ฝากตี้ไลฟ์ต่อ
เชิญพี่ไป
ใช่ใช่
เที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเทือ
ถือไปเลย ถือไปเลย
อ๋อกลับกลับ
ลองเชื่อคำ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กล้องได้เลย
น้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดปี้แหละ
ง สาวนครผิวเนื้ออ่อนดังทองยามสาวลมลอยลองริมฝั่งโขงยามแลง
อ่าเดี๋ยวมา
ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวย โอ้ยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้ คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ด้านหน้าเวทีว่างไหมเจ้า หอมเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานของมันเลิศล้ำหากเป็นใครไปพบเจ้างามคำถ้าใช่ก็งามมุกดาหารยอดมนุษย์ ถ้าโอแทนเราจะเป็นนางแก
โชว์โชว์
สวยจริงแน่สาวเจ้าเรนู
เออโอ้ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้คือสาวท่าพนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เอาไปเลยพี่ไปเลย
นครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อสาวน้อยดอกผู้ใดอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแต่พี่ชายเอ๋ยคันเป็นพี่อยากได้ละเอาไว้ขันกลมซองกันจังมินตา ว่าวอนน้ำซองกันเสื้อขนมเนผมจะเพกลางเอ่ย ขอเพลงขึ้นมาได้นะเจ้าสนุกสนานด้วยกันเนอะบอกว่าตังนอกตังในนะเจ้า
ไลฟ์ไลฟ์
ด้านหน้าเวทียังว่าง มาม่วนมางานด้วยกันนะเจ้า
สาม อ้าวมาเรากลับมาอยู่กับ
โอเค
เราอยู่กับเนี่ยร้านนาชาโบราณนะ แล้วเราก็ เราไลฟ์เข้าไปต่อในงานเลย
โอเคพี่
เนี่ยเราพาไปดูพี่น้องประชากร
พี่
นักปั่นกันหน่อย
อยากได้เหลา
ครับได้ได้
วันนี้ไม่มีไมค์พอดีไมค์อยู่ในรถ
ไว้กอมสองมัน
อ๋อได้ครับพี่
นะครับ
จังแม่นตา
เอาไป
ว่าวอนน้ำสนเสื้อขน้ำเดผมจะเพกลางเอ่ย
อ้าว
กลางเอ่ยเจ้าของพงเพ
นี่นะ ฝางก็มา <laughs> ยิวนะ อันนี้บ่าวสาวคู่ต่อไป
อันนี้คุณหน่อยดูไหมครับ
ดูอยู่ครับคุณหน่อยนะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
ขอเพลงขึ้นมาได้นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเลยเนอะ
ช่อง <laughs> ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ไลฟ์สดจากงานแต่งงานผมเอง นะครับ <laughs> เนื่องจากว่าไม่ได้ไลฟ์มานานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็
จากสำนักเสียงนกมือเตยนะเจ้า
ถ่ายทอดสดเลยครับ ครับ นะครับ
จะฮ้องเพลงคู่ก็ได้นะเจ้าวันนี้
อ่านะครับ ขอบคุณครับ นะครับ เราใช้วิธีถ่ายทอดสดเลยครับ ป๋าต๊อกครับอ่านี่นะแน่นอนครับ พี่เขตนะครับโอ้ย ก็วันนี้เสียงไมค์อาจจะไม่เหมือนปกติเพราะไม่ได้เอาไมค์มา อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะเจ้า
แน่นอน ครับ เดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวมาครับ
อัดอยู่เปล่า
เดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่เจอกันครับ